สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านค่ะ ก่อนจะค่ำขอเข้ามาเล่นกับเด็กๆหมิวน้อยอีกรอบนะคะ เนี่ยค่ะ อุ้ย ใครเอ่ย บุญทองว่าไงลูก ร้องร้องนี่หิวเหรอ โอ้ย ยังไม่ค่ำเลย เดี๋ยวก่อน กินเยอะแล้ว อย่าเพิ่งกินนะคะ อย่าเพิ่งกินลูก เพิ่งกินหนึ่ง เข้าใจไหมครับ อย่าเพิ่งกิน รอค่ำอีกสักหน่อย เดี๋ยวตัวอ้วนเกินไป ก็เพิ่งกินหนึ่งเนาะ เข้ามาเล่นด้วยก็ร้องเงี้ยวเงี้ยว ร้องเรียกหาเลยล่ะ บุญถมครับ ผมชื่อบุญถม เอ้ย น่ารักจังเลย เอาความน่ารักมาฝากพ่อพ่อแม่ FC ช่วงก่อนจะค่ำนะคะ เนี่ยค่ะ เย็นๆมาก็เริ่มมีแสงแดดแล้วค่ะ จะไปไหนลูก บุญชูอยู่ไหน บุญชู บุญชูมาโชว์ตัวหน่อยเร็วๆลูกเร็ว บุญเงินล่ะลูก บุญเงินอยู่ไหนลูก ขึ้นมาเล่นกับเพื่อนมา บุญเงินขึ้นมาเล่นกับเพื่อนมา บุญเงินมาเล่นกับเพื่อนเร็วๆเนี่ย บุญเงินค่ะ เป็นลูกสาวคนเดียวนะคะ ลูกสาวเล็กค่ะ ลูกสาวเล็ก หน้าตาก็จะน่ารักน่ารักประมาณนี้นะคะ บุญเงินค่ะ มีเพื่อนร่วมท้องเดียวกันสี่ตัวนะคะ ก็จะมีบุญถม บุญเงิน แล้วก็บุญทอง แล้วก็บุญถึงนะคะ ซึ่งไปเอามาจากทุ่งนาค่ะ เจ้าของเขาจะเอาไปทิ้งนะคะ เอาแต่แม่นะคะ แม่ไม่ยอมเอาลูกค่ะ แม่น้อยก็เลยปล่อยผ่านไม่ได้ ก็เลยได้เอามาเลี้ยงนะคะ เนี่ยค่ะ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ค่ะ ขอโทษทีค่ะ โทษทีค่ะ สี่บุญนี้เอามาจากจังหวัดอุดรค่ะ ซึ่งลูกชายนะคะ ลูกชาย พ่อเขาจะเอาไปทิ้งค่ะ เป็นแมวจรมาคลอดไว้นะคะ ลูกชายก็เลยมาหาบ้านให้กับเด็กๆค่ะ เด็กๆค่ะ โอ้ แม่น้อยขอโทษนะคะ ลืมค่ะ จำผิด จำผิดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอามาจากอุดรค่ะ ซึ่งเอามาเลี้ยง เอามาเลี้ยง เพราะว่าเขาก็จะเอาไปปล่อยวัดนะคะ ไปปล่อยไว้ ไปปล่อยทิ้งไว้ที่วัดนะคะ โอ้ ไปทิ้งที่วัดตัวเล็กๆก็คงไม่เหลือแล้วค่ะ หมาก็เยอะนะคะ วัดนั้นนะ แม่น้อยเคยเห็นอยู่ค่ะ วัดนั้นก็คือหมาเยอะมากนะคะ ก็คงต้องตายด้วยหมากัดตายแน่ๆค่ะ ลูกชายก็เลยโทรบอกแม่ให้ไปเอามาเลี้ยงนะคะ แม่น้อยก็เลยได้เลี้ยง แล้วก็เป็นสะพานบุญให้กับเด็กๆค่ะ เอ้ย กำลังน่ารักนะคะ ตอนไปเอามาขู่เราฟู่ฟู่นะคะ ขู่แบบ ขู่โดยเฉพาะไอ้ตัวนี้ค่ะ เนี่ย น้องบุญถึงนี่ขู่ที่สุดเลยค่ะ ขู่เก่งมากนะคะ จากนั้นก็ลองมาก็จะเป็นน้องบุญเงินนะคะ บุญถมก็ขู่ค่ะ บุญถมก็ขู่นะคะ บุญเงิน มาโชว์ตัวให้พ่อพ่อแม่ดูหน่อยลูกอะ บุญเงินค่ะ หนูชื่อบุญเงินนะคะ หนูเป็นเด็กที่มาจากอุดรค่ะ ในตัวจังหวัดอุดรค่ะ ถ้าแม่น้อยไม่เอามาป่านนี้ก็คงไม่มีชีวิตอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าจะแขนหักขาหัก ไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่า เนาะ เนี่ยถึงได้มีชีวิตอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ โอ้ยมากวนเด็กๆก็เลยตื่นเลยค่ะ <laughs> เด็กๆเลยตื่นเลย มาทำคลิปรอบสุดท้ายค่ะ ก่อนจะค่ำค่ะ แล้วก็ก่อนจะค่ำก็จะได้เอาอาหารให้เด็กๆนะคะ ในช่วงนี้ให้เด็กๆเล่นก่อน เล่นกับเด็กๆก่อน เล่นกับบุญเงินก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เล่นกับบุญเงินก่อนค่ะ บุญชู บุญชูมาเร็วๆ บุญชูมาเล่นไหม บุญชูเล่นกับน้องไหมลูก ขึ้นไหม ขึ้นมาหน่อยเร็ว เอาใจลูก <laughs> จับลูกแบบว่า มือไม่ถนัดนะคะไปไหนแล้ว บุญชู บุญชูมานี่แล้วลูกเร็ว บุญชูมานี่เร็วเร็วเร็วคนเก่งเร็ว บุญชูมาเล่นตรงนี้มาลูกมา มาเล่นกับน้องเร็วน้องบุญเงินค่ะ ลูกสาวล่านะคะ ลูกสาวคนเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านกับการรับชมกดไลค์กดแชร์นะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ พรุ่งนี้เช้าแม่น้อยก็จะตักบาตรนะคะ เตรียมไปสั่งกับข้าวไว้แล้วนะคะ พรุ่งนี้เช้าถึงจะไปเอาค่ะพรุ่งนี้เช้าก็ตักบาตรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเด็กๆ และก็คุณครูอีกครั้งหนึ่งค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ จ๊ะเอ๋บุญชู บุญชูมานี่มาลูกมา เอ้ยท่านั่งลูกชายบุญถมนะคะ เนี่ยค่ะ บุญชูมานี่มาลูกมา บุญชูมานี่มา เนี่ยค่ะ บุญชูครับหันหน้ามาหน่อย ขอสุดท้ายหน่อยเร็วๆบุญชูเร็ว เดี๋ยวแม่ก็จะ ทำคลิปเสร็จพอดีมาเร็วๆเร็วคนเก่งเร็ว มาเร็วๆคนเก่งเร็ว โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ